กี่องศาคะ <laughs> ตอนนี้ครับตอนนี้20ครับ แต่ยิ่งค่ำมันจะต่ำลงไปเรื่อยๆต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับ หนาวเพราะหมอกกับลมแรงเนี่ยครับ ไม่ต้องถามแล้วครับไม่ต้องสืบเลยครับหนาวไหมหนาวมากๆครับพี่ ฝนตกแล้วครับอ๋อยังไม่ตกครับยังไม่มีฝนครับที่ภูทับเบิก มีแต่หมอกครับ ยังไม่มีฝนนะครับ มีแต่ทะเลหมอก <laughs> เขาเปิดให้ไปอยู่เหรอครับ เปิดให้มาเที่ยวปกติครับที่ภูทับเบิก แต่ว่าที่พักปิดนะครับ ขึ้นมาเที่ยวแบบไม่ค้างคืนได้ครับแล้วก็ ไปนอนที่เขาค้อเพราะว่าที่เขาค้อเปิดปกติทุกอย่างครับ คนเยอะไหมครับ ไม่เยอะครับ คน รู้สึกว่าวันนี้ผมจะเห็นประมาณ 6-7 คนเองครับที่ขึ้นมาเที่ยวรวมตัวผมด้วย ก็เข้าใจสถานการณ์ครับมันเป็นสถานการณ์โควิด มันก็จะทำให้นักท่องเที่ยวมาน้อยครับ ผมว่ามีคนน้อยที่ทับเบิกกับเขาค้อมันก็เป็นข้อดีอย่างนึงครับ เพราะว่ามันไม่แออัดไม่เสี่ยงติดโควิดครับ เห็นภาพที่สถานีกลางบางซื่อที่คนแห่ฉีดวัคซีนแล้วโอ้โห กลัวว่ากรุงเทพจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกเยอะเลยนะครับ แออัดมากที่สถานีกลางบางซื่อ กี่โมงแล้วครับตอนนี้อ๋อตอนนี้เหรอดูเวลาแป๊บ 17.28 ครับ 5 โมงเย็น 5:28 นาที20 องศานะครับตอนนี้หนักมากลมแรงหมอกเยอะไม่มีฝนครับ บางครั้งก็กลับบ้านบางครั้งก็นอนตามรีสอร์ทพักพวก ครับ พี่วิชัยบอกเลยครับ คนน้อยปลอดภัยดี ใช่ครับ ไม่มีคนเลยครับปลอดภัยมาก วันนี้เจอนักท่องเที่ยวประมาณ 6-7 คนเองครับ เจอไม่ได้อยู่ใกล้นะครับเจอแบบว่าผ่านตานะครับไม่ได้อยู่ใกล้กัน ดูสิครับ